ธีสร้างเส้นขนานเส้นตรง 1 เขียนเส้นตรง AB 2 กางวงเวียนรัศมี R จากจุด A เขียนเส้นโค้ง CD 3 จากจุด C กางวงเวียนรัศมี R เขียนเส้นโค้ง 4 จากจุดตัด D เขียนภาพรัศมี R ตัดกับเส้นโค้งตามข้อ 3 ได้จุด E 5 ลากเส้นตรง GH ผ่านจุด C และ E ขนานกับ AB